โบ๊ะดูดิดูดิแยกร่างมา6ตัวเงี้ยมา6ตัวเงี้ยแล้วคูณ3มา800แล้วแยกร่างอีก3ตัวอีกแล้วคูณ4ก็ไปอีก2,000เดี๋ยวแยกร่างมาขนาดนี้มากี่ตัวเนี่ย
行くぞ。
แล้วคูณ5เป้ง8,000เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรื่องมาอยู่กันในเกม Ninja Fruity นะครับผมมาจัดกันสักหน่อย นะครับผมเกมใหม่เกมหนึ่งเหมือนกันนะครับผมแต่เป็นเกมเขาเรียกว่าไม่ใหม่มากสิแต่ก็เป็นเกมใหม่อยู่เพราะว่าเกมใหม่คือเกมฟุตบอลไปละนะครับผมเรามาจัดเกมนี้ต่อ เลยนะครับผมมา ตารางการจ่ายคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม scatter เอาเป็นไม่ใช่ scatter ดีเป็นโบนัสแล้วอันนี้โบนัส3ตัว สัญลักษณ์กันอันนี้น่าจะเป็นแบบว่าพวก สัญลักษณ์ที่แบบว่าเอฟเฟกต์พิเศษอะไรเงี้ย มาเรามาลองกันก่อนดีกว่าว่าเป็นยังไงครับผมไป
奪え。
มาแล้วผม วายจะแยกร่างขึ้นไปข้างบนนะผมมา แต่จะเข้าเลยเหรอฮัลโหล แม่ก็นึกว่าจะเข้าให้เลยก็นึกว่าจะเข้าให้เลย เฮ้ยเอออกสวยงาม เบาไปวะเบาอยู่วะ
行くぞ。
ไม่ออกวะ
影分身。
มาแยกร่างมาแล้ว อุ๊ยแยกร่างมาอีกโอ้โห
忍法。
สวยงาม อุ๊ยแยกร่างมาอีก
奪え。
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาสวยเงี้ย มาสวยจัดเลยอย่างเงี้ย
分身。
โอ้โหแยกร่างกันอยู่รัว นินจาฮาโตริอะ
行くぞ。影分身。
อุ้ยไหลจัดแล้วนะไหลจัดแล้วนะไปเล่นไปอุ้ยไหลรัวรัว ไหลรัวรัวนะผม ขออนุญาตกดเข้าสู่เลยแล้วกันนะครับผม ทำยังไงกดเข้าสู่ถามว่าทำยังไงเดี๋ยวดูเลยครับผมว่าเป็นยังไง ครับผมตอนนี้ก็รับไปเต็มๆนะครับผมอยู่ที่
Okay.
575นะผมถือว่าโอเคครับผมเป็น10 บาทถือว่าโอเค เรื่องมาแบบว่าโอเคอยู่อะไรอย่างเงี้ย มา กดไปเลยครับผมถ้าเจอวายกดวายไปเลยครับผม10 ทีแล้วผม1 2 3 4 5 6 7 8และ9และ10ครับผมมาเรามาดูกันเลยว่าสูตรนี้เป็นยังไง คุณแต่เมื่อกี้ก็ถือว่าแตกเยอะอยู่นะแยกร่างกันรัวๆแยกร่างแบบรัวๆ
忍法。
โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะดูดิดูดิแยกล่างมา6ตัวเงี้ยมา6ตัวเงี้ยแล้วผมคูณ3มา800แล้วแยกล่างอีก3ตัวอีกแล้วคูณ4ก็ไปอีก2,000เดี๋ยวแยกล่างมาขนาดนี้มากี่ตัวเนี่ย แล้วคูณ5เป้ง8,000
影分身。
มาโอ้ยแยกล่าง2ตัวเบาจัดอันนี้เบาอยู่ เป็นไง แยกล่างแบบยับยับอะ แบบว่ายับยับอะ แบบว่ายับยับอะฮัลโหล
忍法。
แยกล่างแยกล่าง เป้ง อุ้ยแยกล่าง6ตัว มาสวยอยู่เป้ง
行くぞ。
เอาดีแยกล่างเข้าไป5 3,600
影分身。
คูณ7แยกล่างอีก3 6ตัวเป็น7 3,500ของจริงไหมล่ะ ของจริงไหมล่ะ ก็สำหรับใครที่เข้ามาในคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม สูตรนี้ของจริงไปลองใช้กันนะฮะ